จุดมุ่งหมายของคนเราไม่เหมือนกันหรอกครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันน่ะ คนเราอยากมีความสำเร็จเหมือนกันทุกคน ใช่ไหมครับทุกคน จุดมุ่งหมายของแต่ละคนเรา มีอยู่ในใจของเราอยู่แล้วว่าเราจะไปสู่จุดมุ่งหมายตรงนั้นยังไง ความสำเร็จมันจะอยู่ตรงที่คำว่าอดทน ขยัน และไม่ท้อครับผม ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม สวัสดีเช้าวันศุกร์จ้าพี่น้อง อีป่ายซื่ออีกเช่นเคยครับผม มา วันนี้มาให้กำลังใจพี่น้องแบบเต็มๆ เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ <laughs> ผมคิดว่าพี่น้องทุกคนมีความสุขในวันนี้มากๆ ครับผม เพราะว่าคนไหนที่ทำงานเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์ เหนื่อยท้อ แต่ไม่ถอย แต่ก็ยังสู้ บางคนสู้ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ก็มี บางคนสู้จันทร์ถึงศุกร์ แล้วเสาร์อาทิตย์ก็พักผ่อน บางคนก็สู้ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์ พักผ่อน 1 วัน แต่สำหรับผมแล้ว พักผ่อนเหมือนข้าราชการเลย เสาร์อาทิตย์จ้ะ <laughs> อ่ะ พี่น้อง มาให้กำลังใจวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับผม วันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือน เป็นวันสิ้นเดือน เอ้ย เป็นวันสิ้นเดือนแต่เมื่อวาน วันนี้เป็นต้นเดือนนะครับเนาะ วันนี้ต้นเดือนของเดือนใหม่ครับผม เดือนใหม่ก็ทำให้ชีวิตใหม่ๆ สดใสนะครับผม อย่าไปท้อกับชีวิต วันนี้ไม่มีสาระอะไรมาก วันนี้มาให้กำลังใจทุกคนครับผม กำลังใจผมมาให้พี่น้องทุกเช้าครับ มาให้กำลังใจทุกเช้าอยู่แล้ว วันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ ใครที่ทำงานอยู่ไกล ใครที่ทำงานอยู่บ้านก็ขอให้มีความสุข เดินทางไปทำงาน เดินทางกลับให้ปลอดภัยทุกๆ คนครับผม วันนี้ก็ไม่มี เขาเรียกอะไรล่ะ วันนี้ผมเป็นงานที่ ลืมอีกแล้วพี่น้อง ตบตบหน้า ตบตบตบนี่ล่ะ ตื่นมายังบ่ซื่น ยังบ่ซื่น ตบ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  <laughs> ว่าสิพูดอิหยังลืมแล้วพี่น้อง นั่นเห็นบ่ ก่อนที่เราจะพูดอะไร เราต้องคำนวณมาดีๆ ครับผม เดี๋ยวพี่น้องกำลังฟังอยู่ เดินหายจากไปอีก โอ้ย จักกะเว้าหยัง เอาละ บ่เป็นหยัง ลืมไป เดี๋ยวมื้ออื่นมา <laughs> เล่าใหม่ แต่ว่ามื้อนี้ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง แล้วก็วันนี้เป็นต้นเดือน แล้วก็ต้นเดือนที่พี่น้องทุกคนมีความหวังอยู่แล้ว หวังอะไรก็นั่นแหละ ตามนั้นครับผม พูดเยอะไม่ได้เนาะ แล้วก็แต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือทำงานดีที่สุดจ้ะ ทำงานแล้วก็สู้ด้วยลำแข้ง ลำแขน ลำมือของเราเนี่ย หัวสมองของเรา ทำงานดีกว่า ถึงจะได้ตังค์เนาะพี่น้องเนาะ อย่าไปหวังอะไรที่ <coughs> มันลมๆ แล้งๆ มากเกินไปไม่ดีครับผม เหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์นะครับผม วันนี้ก็มีสาระให้พี่น้องตรงคำว่าทำงานดีที่สุด แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้พี่น้องด้วยนะครับผม มาเตือนพี่น้องว่าการทำงานคือเป็นสิ่งที่ดี อย่างอื่นอย่าไปสนใจครับผม ทำงานดีกว่านะครับผม อ่ะ ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวจะเตรียมตัวลงงาน บ๊ายบายจ้า